แล้วนะคะ เราก็เลยจัดไปเลยจัดเต็ม อันนี้อาจจะไม่ค่อย balance สักเท่าไหร่นะ แต่ว่าเดี๋ยว <laughs> เราหวังว่าอันนี้ก็คงจะขึ้นออกมาเนาะ อันนี้ Calibrachoa นะคะ Geranium แล้วก็ Sweet Potato Vine Phlox แล้วก็ Sundrops Sundrop อันนี้เรียกว่าชื่อ Biden นะคะ อันนี้พยายามใส่เทียน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ turn ไปหมุนด้านนี้ เดาว่าอันนี้จะเป็นร่มนะคะ เราก็เลยใส่ impatient ไป แล้วก็อันนี้ซ่อนใบบัวบกไว้ข้างหลังค่ะ เวลาเราอยากมีสมุนไพรมีใบบัวบกมา ผักนิดๆหน่อยๆเราก็เดินมาตรงระเบียง เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เราปลูกค่อนข้างช้าแล้วนะคะ ชาวบ้านชาวเมืองเขาปลูกไปนานแล้วนะ เนื่องจากว่าเรา รอต้นไม้ฟรีนะคะ เขาขายไม่ค่อยได้แล้วช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงลดราคาละ โอเค ก็หวังว่าจะโตไปกับเรานะ <laughs> แล้วก็อันนี้ก็จะห้อยลงมานะคะ เดี๋ยวก็ trim ได้ แล้วก็เอานี้ไปชำอีกนะคะ Sweet Potato ก็เหมือนเถามันเทศ อันนี้เป็นเหมือนเป็นไม้ประดับนะคะ สีเขาสวยเนาะ เพราะว่าสีเขาเขียวเหลืองอ่อน แล้วก็พอสิ้นฤดูอะค่ะ เขาก็จะมีมันเทศหัวน้อยๆอยู่ข้างในด้วยนะคะ เมื่อก่อนไม่เคยไม่กล้ากินเนาะ แต่พ่อสามีบอกว่าคนเวียดนามเขาบอกว่าเขาเคยลองนะคะ แล้วก็อร่อยดี เออแล้วก็เราก็ไปอ่านมานะ มันก็ว่าได้นะ เขาก็ว่าได้นะใน article ในบทความเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์กันแล้ว <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณคุณวันยังอยู่ไหมเอ่ย เราเห็นสี่ดวงตาเนาะ บ้านเราเราก็มีสอง ขอบคุณสำหรับกำลังใจ แล้วก็ทุกคนที่มาก่อนหน้านี้เลยนะคะ ขอบคุณน้องแมว ขอบคุณน้องบ่าวน้อยไอายคำม่วน ขอบคุณพี่จากอาบูดาบี ขอบคุณทุกกำลังใจที่ผ่านไปผ่านมา แล้วก็ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะคะ เราอยู่ข้างถนน <laughs> บ้านเราอยู่ข้างถนนค่ะ ก็ก่อนหน้านี้มีกิจกรรมนอกบ้านนะคะ ตั้งแต่ตอนบ่ายเลยลูกลงสระเนาะ แล้วก็ตามมาด้วยปลูกดอกไม้ แล้วก็ตั้งกล้องไว้อีกฟังเสียงน้ำตก แล้วก็ด้วยความเพลิดเพลินผ่อนคลายไปด้วยกันกับไลฟ์เรานะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็แถมไปด้วยtraffic sound <laughs> ก็มีเสียงเขาเรียกอะไรล่ะ ก็มีเสียงรถขับไปผ่านไปผ่านมาเนาะ ได้ยินเสียงอะไรเอ่ย เพื่อนบ้านน่าจะปาร์ตี้กันแล้วนะ <laughs> โอเคค่ะ ทางนี้ก็เริ่มดึกแล้วนะคะ เราเริ่มไลฟ์ตั้งแต่บ่าย5โมงเนาะ ตอนนี้ก็4ทุ่มกว่านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจไลค์เมนแชร์ค่ะ เจอกันใหม่ อุ้ยมีตั้ง 8 คนขึ้นมา Hello hello welcome. I'm gonna turn off my live. Say hello from upstate New York. สวัสดีจากทักทายจากนิวยอร์กนะคะ Hello everyone. Thanks for tuning in and feel free to type something, say something, even sticker will do. ก็พิมพ์สติกเกอร์หรืออะไรก็ได้ค่ะ เป็นการยืนยันว่าเฮ้ยมานะ ถ้าอยากให้กลับไปส่งกำลังใจก็หยอดอะไรไว้นะคะ ถ้าทำช่องหรือว่าอยากเป็นกัลยาณมิตรรู้จักกันเป็นเพื่อนกันเนาะก็นี่ค่ะเราไลฟ์จากทางเหนือของรัฐนิวยอร์กนะคะ ตั้งแต่เราเล่นกันยาวๆเนาะตอนนี้มีเวลาช่วงปิดเทอมนะคะ เดี๋ยวปลายสิงหานี่ต้องกลับไปทำงานแล้วเนาะก็เดี๋ยวลองดูกันสักตั้งว่าจะได้สักเท่าไหร่เนาะชั่วโมงมันค่อนข้างโหดชั่วโมงการรับชมเนาะแล้วก็ไลฟ์มันได้มันเก็บชั่วโมงได้เยอะเนาะเพราะว่าถ้าคลิปมันก็ไม่มากสักเท่าไหร่เนาะคุณวันพาไปตลาดตามสไตล์คุณวันพาไปตลาดตามสไตล์ ใช่ไหมเอ่ย พอดีอู้ไม่ได้เอาหรอกโอเค เหลือแค่4แล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย See you until next one. Bye bye. Have a good night or good morning from around the world. Thanks for watching everyone. Bye. พิวไม่ได้เรื่องละ เดี๋ยวปิดกับดอกไม้ดีกว่า ปกติจะปิดก็ด้วยมือเรานะ <laughs>